สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC Insight กับเกษมสันต์ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเกาะที่โรแมนติกที่สุดใน Sihanoukville ชื่อว่าเกาะซงซา หรือว่าเกาะคู่รักครับ เกาะซงซานี่เป็นภาษากัมพูชา แปลเป็นไทยว่าเกาะคู่รักนะครับ เกาะนี้เอกชนชาวออสเตรเลียเป็นผู้ได้สัมปทาน และนำไปพัฒนาสร้างเป็นเกาะส่วนตัวราคาแพง ใช้ชื่อว่าซงซา Private Island Resort ถ้าดูจากภาพถ่ายทางอากาศจะเห็นเป็นแบบนี้ครับ ใครเห็นก็ต้องบอกว่าสวยเหมือนมาลดีฟเลย เกาะซงซานี้เขาถือเรื่องความเป็นส่วนตัวมากนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นแขกพักที่นี่จะเข้าไปไม่ได้เลย แม้จะขอเข้าไปดื่มกาแฟหรือทานอาหารก็ไม่อนุญาตทั้งสิ้น เขาต้อนรับเฉพาะคนที่จองห้องพักของเขาเท่านั้น ดูบ้านพักตรงนี้สิครับ สร้างอยู่ในทะเลเลย ถ้าอยากเล่นน้ำทะเลก็กระโดดลงจากบ้านได้เลย บ้านหลังเดียวที่เห็นนี่มีเตียงให้นั่งรับลมทะเลอยู่หน้าบ้านด้วยนะครับ ราคาที่พักคืนละ ห้าหมื่น บาท ส่วนบ้านกลุ่มใหญ่นั้นเป็นบ้านสามหลังติดกัน มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง ราคาที่พักคืนละ แปดหมื่น บาทครับ ราคาที่ว่านี้รวมหมดทุกอย่างตั้งแต่ค่าบริการรับส่งจากสนามบินจนถึงห้องพัก และค่าอาหารพร้อมเครื่องดื่มทุกมื้อ แต่ถ้าใครอยากดื่มเครื่องดื่มราคาแพงๆก็ต้องจ่ายเพิ่มครับ ราคาที่พักสูงขนาดนี้ก็คงจะมีแต่มหาเศรษฐีหรือคู่รักที่วางแผนจะมาฮันนีมูนกันเท่านั้นที่เต็มใจจ่าย ผมก็เลยได้แค่แล่นเรือไปรอบๆเพื่อเก็บภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเท่านั้น ตอนที่แล่นเรือดูรอบเกาะ เห็นพนักงานที่นี่กำลังเข้าไปเสิร์ฟอาหาร ซึ่งก็ใช้หาบเร่แบบบ้านเราส่งไปถึงห้องพักเลย น่ารักและสร้างสรรค์ดีนะครับสวยและโรแมนติกใช่ไหมครับ เกาะซงซา แต่พรุ่งนี้ผมจะพาไปเที่ยวเกาะที่ผมชอบที่สุด เกาะรงสันเลิมครับ สวัสดีครับ